โอ้โห อันนี้เลยครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ชอบมากเลยครับนี่ครับ นี่เลยครับนี่ กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บเลยครับเนี่ย
กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บแต่ว่า
<laughs> จ้า อืม กำลังพอดีกำลังพอดี อร่อยอร่อยอร่อย โอ้ที่จอดรถเต็มมากเลยครับวันนี้ เหมือนว่าจะได้รับความนิยมจากวันอาทิตย์ก่อน อาทิตย์ก่อนเยอะมากเลยรถนี่
What's happening today? สวัสดี
Are we have market?
Market?
Yeah, Thai food, Thai food market. โอ้ ฝรั่งงงเลยครับว่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่รู้สึกว่ารถเยอะผิดปกติครับ สวัสดีครับหนุ่มหนองบัว On Tour Las Vegas ครับ วันนี้มาอยู่ที่วัดป่าพุทธยานธารามอีกครั้งหนึ่ง มาที่ตลาดไทย market ครับ รู้สึกว่าวันนี้ Thai food อ่า ตอนนี้หนุ่มหนองบัวมาสายนิดหนึ่งมาเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับ จะพาไปกินครับ <laughs> ว่าว่าจะมีอะไรน่ากินมั่งครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผม เอ๊ะเดี๋ยวดูตลาดก่อน ว่ามีอะไรน่าสนใจมั่ง น่าจะ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูนิดหนึ่งกันครับ พี่นีแล้วขนมหายไปไหนหมดนี่นะ
มาสายอ่ะ
มาสายหมดแล้วเหรอ
คุณน่ะมาสาย เลย หมดเลย
<laughs> อะไรเนี่ยฮะ
ถ่ายรูปไปนะ
ไหนเขาบอกเขาบอกให้เตรียมมาเต็มร้านไม่ใช่เหรอ
เตรียมร้านเตรียมเยอะมากขายหมดสิบโมงครึ่งนะข้าวเหนียวปิ้งสองร้อยอันแป๊บเดียวหมด
สองร้อยอันหมดเลย
สองร้อยอันหมดแล้วก็
โอ้โหอาทิตย์หน้านี่ต้องห้าร้อยแล้วนะ
นี่นะไอ้นี่นะก็เยอะมากสอง
มะม่วง โอ้ยดูสับมะม่วงมะม่วง ดูลูกมันเริ่มเลยนะครับ
แล้วดูสิข้าวเหนียวเนี่ยสองถาด
ดูมะม่วงครับ มะม่วงมะม่วง ข้าวเหนียวในสองถาดหมดแล้ว
หมดแล้ว
ปาด
ด้วยหมดแล้ว
เหลือแต่มะม่วงนี่ เหลือแต่
ทำไมช่างภาพมามาสายอะครับ
ติดอีกวัดหนึ่งครับ วัดหนึ่งเขาดึงตัวไป
โอ้โห
ไอ้วัดอันนั้นบอกวัดที่อาจารย์
วัดวัดชัยยะ
โอ้ยคราวหน้าต้องจะจะจะต้องประมูลแล้วประมูลตัวมาแล้ว
มีถั่วต้มครับ เถั่วต้มถั่วต้มอะไรอีกเนี่ย เออร้านคุณแม่ครั้งก่อน ทำไมของเหมือนมันจะหมดแล้วเหรอวันนี้
ใกล้ๆหมดบางอย่างก็หมดแล้วเนื้อหมดแล้วเนื้อแดด
เนื้อหมดแล้ว
เนื้อแดดเดียวขายหมดแล้ว
เอออาทิตย์ที่แล้วเต็มเลยเนี่ยฮะ
แหนมกระดูกแหนมกระดูก
แหนมกระดูกหมูโอ้โหดูสิกระดูกหมูก่อนครับผม นี่เห็นบอกขายดีไหมวันนี้
ได้ขายอยู่ได้ขาย
ได้ขายอยู่เรื่อยๆเนาะ ราคาก็ถูกๆนะครับห้าถึงอยู่ที่ห้าถึงสิบเหรียญนะครับอาหารแต่ละอย่างนะครับ รู้สึกว่ามาครั้งนี้นะครับที่นั่งจะเพียงพอนะครับกับทุกคนเลยนะครับสามารถไปนั่งทาน ซื้ออาหารเรียบร้อยไปนั่งทานใต้ร่มไม้ใต้ที่นั่งเยอะแยะมากมาย แม่จะมากินอะไรครับวันนี้นายแม่ต้องสัมภาษณ์นายแม่
จะไปดูถังขยะข้างหน้ากันค่ะว่ามีอะไร
รู้สึกว่าเขาเก็บไปหมดแล้วนะทางขยะไม่เหลือแล้วอย่าไปค้นเลยอย่าไปค้นเลยหมดแล้ว นายแม่ นายแม่นายแม่จะมาค้นขยะวันนี้จะมาเก็บขยะ โอเคครับไปไปหากิน สวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรมั่งวันนี้
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงร้านข้าวหมูแดงโอ้โห ขายดีไหมวันนี้อาทิตย์ที่สองแล้วขายดีใช่ไหมครับ ได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ข้าวยัง
อ่ะยังเพิ่งมาถึงครับเดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆก่อนนะครับครับครับผมครับผม ดูไปเรื่อยๆครับวันนี้แล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับอันนี้ยังไม่ได้เจาะจงร้านไหนร้านหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เดินดูไปเรื่อยๆก่อน วันนี้ ร้านหมูปิ้งครั้งที่แล้วรู้สึกว่าขายดีมากนะครับนี่มีอะไรมั่งวันนี้ก็ขายดีใช่ไหมแต่นี่
ครั้งครั้งนี้ดีกว่าครั้งที่แล้วอีกครับ
อ๋อรู้สึกว่าจะ busy กว่าร้านครั้งก่อนใช่ไหม
เตาแล้วยังไม่
ตามตาขอเข้าไปดูนะครับเป็นไงแม่ค้าแม่ค้าคนสวยขายหมูปิ้ง
ใช่ค่ะ
กี่ไม้วันนี้เตรียมมากี่ไม้ครับ
เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยอาทิตย์ที่อาทิตย์ครั้งที่แล้วนี่หมดไหม
หมดค่ะ
หมดใช่ไหมไม่พออาทิตย์ที่แล้วเท่าไหร่
อาทิตย์ที่เราห้าแล้วก็มีแบบไม่ปิ้งอีกร้อยหนึ่ง
ไม่ปิ้งอีกร้อยหนึ่งโอ้แต่ก็หมดเลยนะ
ใช่หมดเลย
หมด หมดหมดแต่รู้สึกว่าหมดตั้งแต่บ่ายโมงแล้วบ่ายสอง
ใช่ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงบ่ายสองนะครับโอ้โหดูหมูปิ้งหมูปิ้งมาสัมภาษณ์แม่ค้าครับ แต่วันนี้เท่าไหร่นะเจ็ดร้อย
วันนี้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ปิ้งอีกร้อยยี่สิบค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะเหลือใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพิ่มเตาแล้วยังไม่
เพิ่มเตาแล้วใช่ไหมโอ้เอาขายดีๆครับขายดีๆครับเออขอบคุณมากครับ
คนครับอาจารย์ พามาบิณฑบาตนะครับขอทางหน่อย พามาบิณฑบาตนะครับ ใครจะทำบุญพามาบิณฑบาตนะครับ พามาบิณฑบาตนะครับ เลยนะครับเชิญเลยนะครับ ผมก็ต้องไป
มาไม่ทันช่วงที่พระอาจารย์ท่านบิณฑบาตครับตอนเช้าได้ยินข่าวว่าเริ่มอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกนะครับที่จะมีพระอาจารย์ออกมาบิณฑบาตที่ตลาดนี้ด้วยนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาทำบุญตักบาตรด้วยนะครับยากมากนะที่อเมริกาที่จะได้ได้ตักบาตรกับพระที่ออกท่านออกมาบิณฑบาตด้วยนะครับถือว่าถ้าเกิดใครมาก็มาตั้งแต่เช้านะประมาณสักเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงครับพระอาจารย์จะได้บิณฑบาตพอดีนะครับก็ยังกินนี่นะ
โอ้โหกำลังมาเลาะมาเลาะมาเลาะ
มา มาหายางเบิ่งก่อนไอ้ชาลี
แม่นแล้วอ่าอ่าสบายดีสบายดี
สบาย <laughs> หาเบิ่งไปเรื่อยๆพระท่านซิมอย่างกันบ่นี่นะ
เออยังเธอฮะกันมาฮอด
อ๋อหอยมาหอดโอ้ยเพิ่นสิขายหมดแล้วเด้เด้
แม่นบ่
<laughs> ของหมดแล้วเด้
บ้าน บ้านอยู่ใกล้อะฮะก็ตื่นแต่นอน
บัด <laughs> เอาหนักกันว่าจัดหนักก็ขึ้นเดี๋ยว โอ้เอายังเบิ่งเรื่อยๆยังเบิ่งเรื่อยๆครับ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 ผม
โอเคได้โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูขนมขนมไข่ของอ้าวสวัสดีครับพี่ เป็นไงทำไมไม่นวดวันนี้ <laughs> ไม่เข้าร้านเหรอ นวด <laughs> อันนี้จะหมอนวดครับหมอนวดใครต้องการนวดติดต่อได้นะครับผม
ปูเสือเลยหลังร้านเลย
ผู้เสือผู้เสือหลังร้านเลยใช่ไหม ไอ มาตามหาขนมมันนั้นไม่มีขายแล้ววันนี้
ขนมอะไร
ขนมอะไรนะปลา
ปลากิมนี่
ปลากิมอ๋อปลากิม ก็ดีแล้วก็ดีแล้วเขาขายดีครับก็ดีแล้วเขาขายดีเออ
ไม่มีมีแต่ปลากิม
ปลาเค็มไม่เอาจ้ะ <laughs> ขนมปลาเค็มเนี่ยขนมขนมอะไรขนมปลาเค็มขนมปลากิ้มนะครับเออแล้วเรื่องของมาก็ ครั้งที่แล้วพูดชื่อเขาไม่ถูกสักทีนะขนมปลากิมครับ เอออ้าวมีข้าวเม่าด้วยวันนี้ก็ยังมีข้าวเม่านะครับ อ่าเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนไปเรื่อยๆมีอะไรมั่งเนี่ย จับของเขาไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวไม่รู้ อันนี้อ่าอ่า เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผม ดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆก่อนโอ้โหร้านนี้ ร้านนี้รู้สึกว่าจะ busy อะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยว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  อันนี้ทำบุญหรือร้านขายของเนี่ยครับเนี่ย <laughs> หมอแตกใช่ไหมครับเออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รู้สึกว่า
ขายแจ่ว
ทำไมคนขายเยอะกว่าลูกค้าอะไรในร้านเนี่ย <laughs> ร้านแจ่วขอบคุณครับ ร้าน special ใช่ไหมเนี่ย <laughs> special โอ้อันนี้ใกล้หมดยังเนี่ยขายดีไหมวันนี้
โอ้ยเต็มเลยค่ะ
ขายดีมากเลยใช่ไหม
ดีกว่าที่ที่แล้วอีก
อาทิตย์ที่แล้วโอ้โหอาทิตย์ที่แล้วออกไปก็ได้รับ
ค่ะ
กระแสความนิยมพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
คนเริ่มรู้จักแล้วมากันเยอะมากมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยค่ะ
คนเริ่มรู้จักแล้ว ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะวันนี้คิดว่าไม่น่าจะเกินบ่ายสองบ่ายสามน่าจะหมดแล้ว
หมดค่ะ
<laughs>
สนใจต้องมาที่
จะมาทุกครั้งที่ที่ทางวัดจัดนะคะ แล้วมาเช้าๆสักเก้าโมงสิบโมง
อ๋อ วัน วันนี้ได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะมีแจวอะไรบ้างอันนี้มีเพิ่มมีอะไรมีอะไรเพิ่มเติมจากอาทิตย์ที่แล้วบ้างเนี่ย
เติมวันนี้มีแจ่วบองแจ่วปลาร้า
แจ่วบองแจ่วปลาร้า
เสียบ
แจ่วแมงดา
นรก
แจ่ว
ค่ะน้ำพริกตาแดงอะไรหมดแล้วค่ะอีสานบ้านเฮา
แจ่ว น้ำพริกน้ำพริกนรก แจ่วอีสานบ้านเฮา
แสบนัวนัวๆค่ะ
แจ่วนรกแจ่วสวรรค์นี่ไม่ไว้แจ่วนรกสวรรค์
มีเบิร์ด
พี่เบิร์ดนะครับ
นรกมีทางสวรรค์
พี่ต้นนรกพี่ต้นสวรรค์พ่อ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับร้านกล้วยทอด ขายดีไหมแม่วันนี้ โอเคอยู่เรื่อยๆอยู่ใช่ไหมครับ
ทอดมันคิวยาวค่ะตอนนี้คิวประมาณครึ่งชั่วโมง
เกินเกิน ครึ่งชั่วโมง โอ้โห นี่ต้องเพิ่มเตาแล้วเนี่ยเพิ่มเตาแล้วนี่นะ
ปลาหมดแล้ว
<laughs> ปลาหมดแล้วอะไรเนี่ยฮะ อะไรจะหมดเร็วแท้ รู้สึกว่านี้เราจะมีร้านใหม่หอยทอดนะครับ มีหอยทอดมีผัดไทย โอ้โห
ปรินค่ะผัดไทย
ดูหอยทอดครับหอยทอดครับ หอยทอดครับน่าสนใจมากครับหอยทอด
จ้าหอยทอดจ้าหอยทอด
หอยทอดนะครับหอยทอดเออผัดไทยอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมโอ้มีเพิ่มผัดไทยมาด้วย วันนี้มี special ครับร้านผัดไทยกับหอยทอดครับเจ็ดเหรียญซีฟู้ดนะครับเจ็ดเหรียญ สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
ทำไมวันนี้มาสายคะ
วันนี้มาไปติดอยู่อีกที่วัดหนึ่งเขาดึงตัวไปครับ
ยังคิดถึงไม่ว่าจะให้ชิมรีวิวสักหน่อย
ต้องชิมนะต้องชิมนะ
ชิมค่ะวันนี้ตั้งใจไว้มากใช่ค่ะ
ไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวรีวิวไม่ถูก เดี๋ยวรีวิวไม่ถูกนะครับโอ้โหอันนี้เลยครับอันนี้อันนี้อันนี้ชอบมากเลยครับนี่ครับ นี่เลยครับนี่กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บเลยครับเนี่ย
กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บแต่ว่า อันนี้ไส้อันนี้ไส้ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานนะครับ คิดอยากจะมาหาไส้กรอกอีสานพอดีเลยครับวันนี้เดี๋ยวต้องชิมไส้กรอกอีสานครับไส้กรอกร้าน คุณวาสนานะครับไส้กรอกอีสาน อืม กำลังพอดีกำลังพอดี อร่อยอร่อยอร่อย อืม เดี๋ยวต้องเตรียมซื้อห่อกลับบ้านครับอันนี้
วันนี้มีน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยนะคะ
มีน้ำพุโอ้อันนี้มีน้ำพริกของผมด้วยครับน้ำพริกหนุ่มครับ
น้ำพริกหนุ่มใช่ค่ะ
น้ำพริกหนุ่ม นี่ของหนุ่มเองเนี่ยน้ำพริกหนุ่ม ไม่ใช่หนุ่มหนองบัวน้ำพริกหนุ่มธรรมดา วาสนาตอนนี้มาลองไส้อั่วครับ รู้สึกว่ามาตอนนี้ต้องชิมทุกร้านนะวันนี้มาชิมอย่างเดียวครับ ครั้งนี้แล้วมารีวิวเฉยๆไม่ได้ชิมอะไรเลยเลยไม่รู้รสชาติอันนี้ต้องมาลองนะครับ
ไม่รอบแล้วเราครั้งแรกใช่ไหมเรายังไม่ทันตั้งตัว
ของเรียกครับ ใช่ยังไม่ทันตั้งตัว
แต่ว่าวันนี้อุตส่าห์
คุณหนุ่มหนองบัวมาหรือยังจะเตรียมไว้แล้วนะ
<laughs> ต้องเตรียมนะต้องเตรียม
เตรียมเข้ากล้องแล้วนะสัมภาษณ์
ที่สองไม้เลยครับอร่อยมาก <laughs> เราต้องเหลือถือชิมไปด้วยดูแม่ค้ากำลังยุ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเรามาเจอเรามาเจอนี่ร้านอะไรร้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย น่าจะเป็นอะไรเอ่ย
มีเวกัส
ร้านป้าเฉลยก๋วยเตี๋ยวเรือ มันไม่น่าใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับมันน่าจะเป็นไอติมหรือไอศครีมสักอย่างหนึ่ง
ไปหนีไป
ขอดูหน่อยครับเป็นร้านอะไรครับเนี่ยครับผม
ร้าน อะไรไอติมหลอกครับไอติมหลอกครับ
อันนี้เป็น ไอติมหลอด
สองพันบาทครับ
สองอันบาท
ใช่
โอ้โห
ซื้อโค้กได้โค้ก
ซื้อ
เออจริง
ซื้อโค้กได้โค้กใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พี่มองเนี่ยนั่นแหละรสชาติอย่างนั้นเลย
มีอ๋อเอ๊ะเราก็ตอนแรกเราก็สงสัยว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านป้าเฉลยก๋วยเตี๋ยวเรือมันไม่น่าใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้
ไม่ใช่สิ
<laughs> ร้าน
เดี๋ยวเรือหน้าตาประหลาดใช่ไหม
เป็นไงครับพี่อ้าวสวัสดีครับไม่ได้เจอกันสักทีเนี่ยเพิ่งมาเจอกันที่นี่
เมื่อกี้อย่าทักอยู่ว่าเห็นไลฟ์อยู่ก็เลยไม่ทักดีกว่าว่ารอว่างๆก่อน
อ๋อ อันนี้
ถึงก่อนแล้วจะทัก
ไม่เราเอาอย่างนี้เลยครับ ต้องรีวิวก่อนครับ
ต้องรีวิว
ถ้าแบบไม่อร่อยนี่เอาไปขายหน้าเขาหมดเลยนะ
ไม่จริงไม่จริงแฟนต้านี่คือแฟนต้าเลย
เอาไปได้
ไม่จริงถ้าจะโทษนี่โทษแฟนต้าครับผม
อันนี้พ่อค้า พ่อค้าบอกรับประกันว่ากันเอาเอารับประกันก็รับประกัน
ใช่ ซื้อโค้กได้โค้กเลยครับ
อันนี้เป็นร้านใหม่ครับที่เราครั้งที่แล้วเรามาไม่เจอพอดีมาเจอก็เลยลองมาชิมแล้วอากาศร้อนๆแบบนี้สอง สองไม้เหรียญใช่ไหมครับ <laughs> ต้องกวนมันต้องกวนอย่างนี้ใช่ไหมครับถึงจะแข็ง อืมเดินมาร้อนๆอย่างนี้ได้ ไอติมแบบนี้ดีมากเลยนะครับเนี่ย แต่ชิมไปเรื่อยๆก่อนนะครับอันนี้เป็นร้าน ร้านอะไรนะ เดี๋ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแม่เฉลยจ้า เฉลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นไงขายดีไหมครับวันนี้ ดีเรื่อยๆใช่ไหมครับ เท่าไหร่นะเจ็ดหกเจ็ดเหรียญหกบาท อ๋อ ขีดเลขเจ็ดออกไปแล้วนะ <laughs> อ๋อถูกกว่าเจ็ดแต่ที่นี่หกเหรียญใช่ไหมครับ อ๋อกินที่วัดถูกกว่าครับฉะนั้นมากินที่วัดดีกว่านะครับมีมะม่วงเขียวเสวยด้วยใช่ไหมครับนี่อันนี้จองหมดแล้วใช่ไหมครับนี่
ใช่ จองหมดแล้วครับ
จองหมดแล้วโอ้โห
มีทุเรียนเงาะมังคุดแล้วก็อ่ากระสวยครับ
ทุเรียนนี่ก็หมดแล้ว
หมดแล้วครับเหลือแค่เงาะครับ
หมดแล้วเหลือแต่เงาะโอ้โหแต่เงาะสดดีมากครับ
ครับ
ดูเงาะสดมากเลยครับ กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละสามสิบครับ
กล่องละสามสิบเงาะกล่องละสามสิบนะครับโอ้โห
ห้าพาวครับ
มา ห้าพาวแต่เสียดายอ่ามะม่วงเขียวเสวยกับทุเรียน <laughs> หมดแล้วนะโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับตือคาโคอันคืออะไรตือคาโคเผือกถั่วดำ มันงาดำมันหวานอะไรคือตือคาโค แม่ค้าถามหน่อยครับแม่ค้า อะไรคือตือคาโคครับ
มันเป็นขนมขาหมูแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีพิมพ์ จริงๆมันต้องเป็นถ้วยๆค่ะ
อ๋อ ใช่ไหม
แต่ถ้วยสั่งมาแล้วมันมาไม่ทัน
มา
มันเลยต้องแบนๆค่ะวันนี้
<laughs> อ๋ออันไหนคือเนี่ยเหรอ
ตั้งสอง
อ๋อทั้งสองนี่คือขนมตือคาโค
มันรวมจริงๆเขาเรียกขนมขาหมูก็ได้ค่ะ ขาหมูก็คือเหมือนเผือกมันชี้โดดชี้เดะออกมา
อ๋อ อ๋อโอเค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 ก็เลยสงสัยว่า
ตามตามตามเขาเรียกมา
ไม่เคยได้ยินว่าขนมตือคาโคคืออะไร
บางคนก็เรียกตือคาโคเหมือนกันไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเหมือนกัน
<laughs> ก็น่าจะสิ
คนก็เรียกขาหมู
อย่างว่าก็เลยงงๆเออนะโอเคโอเคโอ้โหนะเราได้โห อันนี้ร้านเจ้าเดิมขาหมูกับ กระเพาะปลานะครับยังเต็มอยู่เป็นไงครับขายดีไหมครับวันนี้ครับผม พอได้นะ เอาร้านนี้ขายอะไรครับในร้านนี้
ขนมเค้กเหลือสี่กล่องสุดท้าย
เหลือสี่กล่อง อะไรเนี่ยแม่ค้าทำไมเอามาน้อยจังฮะคนตั้งเยอะตั้งแยะเอามาเยอะแล้วใช่ไหม
เลยหมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงแล้ว
สองชั่วโมงเท่านั้น
ดูครับแม่ค้าร้านนี้เขาตะหนีมากเขากลัวรวยครับเอาของมา กลัวรวย
ตอนนี้นั่งรอลูกค้า pre-order ค่ะ
นั่งนั่งรอนั่งรอ pre-order ใช่ไหม
มีลูกค้ายังไม่มารับ
แบบโอ้โหดูสิเหลือสี่กล่องครับแบบอือกลัวรวยมากครับดูหน้าแม่ค้าแม่ดาวด้วยนะ เหลือสี่กล่องแสดงขายดีครับขายดีขายดีเอาโอเคครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ แม่ค้าไปไหนเนี่ยแม่ค้าร้านเนี่ยฮะมาเยี่ยมเนี่ยมาเยี่ยมเนี่ย
ขายดีมากเลย
ขายดีโอ้โหครั้งที่แล้วนี่เหลือรู้สึกว่าเกลี้ยงเลยนะโอ้แต่วันนี้ได้โถมาสวยมากเลยนะครับ
ดูไหมดูไหมชิมไหม
อ่าต้องชิมต้องชิมก่อนต้องชิมก่อนต้องชิมก่อนครับครับต้องชิมร้านนี้ครับ วันนี้ วันนี้เราไม่ได้มาซื้อนะเรามาชิม <laughs> เพราะว่าครั้งที่แล้วบอกว่าจะชิมไม่ได้ชิมของพี่หนูนิดเลยเนี่ย เดี๋ยวแวะไปครับเดี๋ยวแวะไปร้านนั้นเดี๋ยวเราขายไม่ได้ฝั่งโน้น <laughs> เอออากาศร้อนมากเลยครับวันนี้แต่ว่าโอ้โหร้านพี่หนูนิด เป็นไงครั้งที่แล้วนี่ขายขายหมดไหมพี่หนูนิด
หมดเลยค่ะ
หมดเลยใช่ไหม
หมดตั้งแต่ยังไม่เที่ยงเลยอ่ะ
หมดตั้งแต่ยังไม่เที่ยงใช่ไหมครับ
นะ
ครับครับเดี๋ยวผมต้องจ่ายตังค์ก่อน
เดี๋ยวค่อยมาจ่ายพี่ทีหลัง
เอาเอาเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวลืม
เอาไปเดี๋ยวมาจ่ายพี่ทีหลัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมโอ้นั่นนั่นนั่นเออครับ
ไม่พี่ใส่แก้วใหม่ไม่ไม่พี่ใส่แก้วใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ครับ ไม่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 เอานั่นแหละเอานั่นแหละไม่ต้อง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  เนอะ โอ้ย โอ้ยนะ ไม่ได้ครับเราต้องอุดหนุนวัดครับเพราะว่ามาช่วยสร้างพระอุโบสถด้วยนะครับก็เป็นอุดหนุนอุดหนุนกันไปครับผม ไม่ได้มากินฟรีอายเขา
นี่ทำให้หนุ่มอย่างต่างหากนี่ไม่ได้ทำขาย
โอเคครับผมครับผม
อันนี้
ซื้ออะไรครับผม
เอาเฉาก๊วยค่ะ
เอาเฉาก๊วยนะ
นั่นอันหนุ่ม
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่านะครับทอนมาร้อยหนึ่งนะครับ จ่ายยี่สิบดอลลาร์ ให้มาได้มั้งครับวันนี้ครับ
ไม่เยอะมาก
ไปเยอะ
ต้องถามว่าไม่ได้อะไรบ้าง
ไม่ได้อะไรใช่ไหม
จำไม่ได้ว่าได้อะไรไปบ้าง
นี่กินไปครึ่งนึงแล้ว
ได้กินไปครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
กินไปครึ่งนึงแล้ว
ใช่อ่ะนั่ง
มีอะไรที่อร่อยอร่อยมั้งครับน่าสนใจมั้งวันนี้
ข้าวขาหมูอร่อยนะ
ข้าวขาหมูใช่ไหมครับ
น้ำพริกปลาร้าปลาย
ยำใช่ไหมแล้วร้านนี้เราจะไม่แวะไม่ได้ครับร้านส้มตำนางรำนะครับ สวัสดีครับพี่และพี่แซนมาช้ากว่าเพื่อนเลยวันนี้
ค่ะ
เป็นไงวันนี้ขายดิบขายดี
ขายดีมาก
ขายดีมากเลยใช่ไหมครับ
ถึงจะร้อนแต่ก็ขายดีมากเลยค่ะวันนี้
โหสู้ตายนะวันนี้นะ
ตายทุกตายค่ะ
หายไปไหนหมดนางรำเราวันนี้
นางรำเห็นไหมคะ
โอ้โหมาในสไตล์อ่า
คาวบอย
คาวบอยนะครับวันนี้
ส้มตำคาวบอย
ส้มตำคาวบอยไม่ใช่ส้มตำนางรำแล้วนะครับนี่นะ
ยังนางรำอยู่ค่ะ
นางรำอยู่นะ วันนี้ไม่ได้รำนะครับไม่ได้เต็ม
วันนี้แม่รำวัน
ขายดีขายดีมีส้มตำกับอะไรมั่งวันนี้มีส้มตำกับ
ขายดีมากค่ะ ไก่ย่าง
ไก่ย่างข้าวเหนียวอ๋อไก่ย่างที่นี่โอ้โหโอ้โห
เนื้อแดดเดียวหมดไปแล้วค่ะ
โน้แดดเดียวหมดไปแล้ว
เครื่องในหมดไปแล้ว
เครื่องในก็หมดไปแล้วโอ้โหนี่ขายดีขายดี
ค่ะ ขายดีมากค่ะเงินเอาเข้าวัดนะคะ
ดูจาก การกว่า แม่ค้าหน้าใหม่ใช่ไหมครับ
อันนี้แหละของหนู
อันนี้ของผมเหรอ
ใช่ครับ
ป้าทำไมมาเยอะแท้
เอาชื่อไปด้วย
เอาชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนบอกรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูก่อนมีเบอร์โทรป่ะเนี่ย ไม่ไม่มีเบอร์โทรนะ
คนนี้ไม่เอาด้วยเหรอ
คนคนนี้ก็จะเอาไปด้วยห่อ อันนี้ห่อใส่ถุงให้ด้วยนะครับคนนี้
นับตังค์ครับ
กำลังนับตังค์ครับ
ตอนนี้ตอนนี้แปดร้อยเล็กน้อยแล้วครับ
โอ้โหดู โอ้โหได้เท่าไหร่นะวันนี้ร้านนี้ร้านนี้ได้แปดร้อยเหรอ โอ้โหสุดยอดครับครั้งนี้
ยังนับไม่เสร็จด้วยนะ
ยังนับไม่เสร็จอีกต่างหาก
ไม่บอกจะรอพี่ไพวัน
อ่าที่อยู่ในกระเป๋าออกมาให้หมดเลยครับ <laughs> ออกมาหมดเลย
ในกระเป๋าเหลือแต่
เดี๋ยวต้องซูมร้านนี้ก่อนครับ แม่ค้าเขา
ได้ค่ะ แต่ว่าจะอันนี้กี่โมง
ซูม ดูตอนนี้บ่ายสองโมงนะครับ คนก็เริ่มสั่งซาบางๆแล้วอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับได้ของ ของเยอะเลยครับของกินนะครับแล้วก็ข้างหลังอีกนะครับ ไปทุกร้านก็ให้ชิมตลอดนะครับทุกร้านนี่ให้ชิมเลยอ่าก็ขายดิบขายดีกันทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับติดตามนะครับผมตลอดบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย